นี่ โอ้ยอะ แน่นๆ เลยดู แน่นขวดครับ ร้อนๆ ขุ่นๆ ว้าว สวัสดีครับ วันนี้ช่างเดชพาทุกคนมาดักปลาซิว ตามร่องคลองเล็กๆ เนี่ยเนาะเหยื่อใช้เป็นอาหารไก่ครับ แล้วก็ นี่อุปกรณ์ใช้เป็นขวดดักปลาซิวแบบนี้ ช่างอเดชสอนวิธีทำมาแล้วนะทุกคน วิธีทำขวดดักปลาซิวครับ วิธีการครับ เทอาหารไก่ใส่ลงไปในขวดเหล็ก ใส่ตรงรูที่เราเจาะไว้อะเนี่ย ได้แบบนี้ พร้อมดักครับ เปิดฝาขวดน้ำ แล้วก็ปัดผิวน้ำให้มันสะอาดสะอาดครับ จากนั้นกรอกน้ำใส่ในขวดใหญ่ ขวดเหล็กมันจะจมโดยอัตโนมัติครับเนี่ย เราปัดผิวน้ำให้มันสะอาดสะอาดจะได้ไม่มีขยะเข้าไปข้างในครับ กรอกน้ำไปสักครึ่งขวด แล้วก็ปิดฝา แบบนี้ได้แล้วนี่ แล้วเรามีเชือกมา มัดไว้เพื่อไม่ให้ขวดมันลอยไปไหนครับ นี่ แบบนี้ก็จะได้ละขวดน้ำดักปลาซิว1ขวดครับ ดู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 มีเข่าแล้วน่ะ ก่อนที่เราจะดักเนี่ยเราเช็คไม้ซะก่อนครับว่า ตามคลองตามห้วยเนี่ยมันมีฝูงปลาซิวหรือเปล่า ถ้ามันมีแล้วก็ดักได้เลยครับเนี่ยดูเต็มเลยเนี่ยมาตอมขวดเนี่ยเห็นไหม มีเข้าไปในขวดหลายตัวแล้วครับน่ะน่ะน่ะ เขาจะเข้าไปกินอาหารทางขวดเหล็กเนี่ยที่อยู่จมน้ำอยู่ข้างใต้ครับ แล้วเขาก็จะพุ่งตัวขึ้นมาบนขวดอะดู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  เห็นไหมเต็มเรื่องรางอะ นี่อะแบบเนี้ยที่เด็ดครับ วิธีการนี่ใครอยากลองลองได้เลย มาทำให้ดูสักทีนี่ เอาอาหารลูกไก่ ใส่ลงไปในขวดเล็กครับ นี่ ก็จะได้ลักษณะนี่เนี่ยตกดินไปตกน้ำไปก็ถือว่าอ่อยไปสักหน่อย จากนั้นเปิดฝา ครับเปิดฝาขวดใหญ่ แล้วก็ดักได้เลยครับ ปัดผิวน้ำให้ดีอย่าให้มีขยะ กรอกน้ำใส่ขวดใหญ่ แล้วขวดเล็กมันจะจมอัตโนมัติครับเนี่ย ใส่น้ำไปครึ่งขวด ปิดฝา เนี่ยแล้วก็ลอยไว้ได้แล้วครับเนี่ย มีเชือกก็มัดก็ ป่าหญ้าริมตลิ่งไว้นิดนึงกัน เขาลอยครับ ลอยออกไปไกลๆอ่ะเราจะได้ไม่ต้องลงน้ำ นี่ได้แล้วแบบนี้ แค่นี้เอง เห็นไหมเนี่ยฝูงปลาซิวเริ่มมาวิ่งวนแล้วเนี่ย ก็ช่างอเดชมีขวดมาดักทั้งหมด10ขวดนะครับ10ลูก ก็เดี๋ยวดักทิ้งไว้สักชั่วโมงนึง แล้วได้เวลาชั่วโมงนึงเดี๋ยวลองมากู้ด้วยกันครับวันนี้จะได้มากได้น้อยเดี๋ยว ขอตัวไปดักให้ครบก่อนครับ มาดูที่ขวดนี้ครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูซะก่อนนี่ดักไว้15นาที เนี่ย เห็นไหม เนี่ย เข้าขวดไปตั้งเยอะแล้วครับแล้วก็ข้างล่างที่อยู่ใต้ขวดตรงเหยื่อน่ะมันวิ่งวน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 อ่ะอีกฝูงใหญ่เลย เอาอย่างนี้ได้เรื่องได้เรื่อง ระหว่างรอกู้ปลาซิวนี่ช่างอเดชไปเก็บผัก ริม ตลิ่งมาริมห้วยริมคลองเนาะ ดูผักแบบนี้มันทางเรียกผักกระชอนครับ หรือหลายๆที่เรียกผักกันจองเนี่ยดู อวบๆอ่อนๆใหญ่ๆเนี่ยอ่ะ ยังไงหาปลาซิวด้วยก็ได้ผักสักมือหนึ่งด้วยครับ มาครับผมได้เวลามากู้กัน นี่ หมายนี่เองก็เพิ่งจะมาดักข้างแหลกครับไม่รู้ว่ามันจะเข่าชุมๆเหมือนไม้ก่อนๆที่ช่างเดชมาเปล่า ลองดูลูกแหลกเป็นไง นี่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  อุ้ยพอได้อยู่ พอได้พอได้ เลยนี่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  นี่ อุ้ย พอได้ครับผมดู นี่สดๆแม่ นะ ใช้ได้ครับใช้ได้ นี่ <laughs> อุ้ยไปหายตวง นี่ขังใส่น้ำไว้เป็นแบบนี้ครับ แม่เท่านี้ก็พอได้มกแล้วเนี่ยทุกคน เอาลูกแรกพอได้ครับ อึ๊บ โอ้ย เดี๋ยวตกน้ำ นี่อีกลูก นี่อยู่ตรงสันฝายเลยเนี่ย เอา นี่ครับ นี่ นี่ ได้เรื่องครับ ได้เรื่อง โอ้ ดู นี่ เนี่ย เป็นๆ สดๆ ดิกๆ ครับ ตวง เอา สองลูกแล้ว ได้หมกห่อใหญ่แล้วนี่ อุ๊ย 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 โอ้ ลูกนี้ก็ได้ไม่น้อยครับ อึ๊บ เนี่ย ก็ยังเข้าดีครับ อ้าว อยู่ในขวดเหล็กอีกบานเลย ดู นี่ ขวดนี้เริ่มมีตายบ้างแล้วครับ เราดักทิ้งไว้ชั่วโมงอ่ะ ก็จะมีส่วนหนึ่งตายมั่งครับผม ติ๊กตัก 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 นี่ ไปกันต่อครับ นี่ นี่อ่ะ อีกหนึ่งลูก สวยๆ ครับ ขาวหมดเลยทุกคนดูเนี่ย ลูกนี้ก็เข้าไม่น้อยครับ เข้าไม่น้อย เข้าไม่น้อย นี่ ดู โอ้โห แน่นๆ เลยครับ นี่ ใหญ่มีเล็กมีครับ สดๆ ปิ๊งๆ นี่ แม่ เด็ดเหลือเกิน มาต่อที่ลูกนี้ ลูกนี้ยังเป็นๆ ซะเยอะครับ นี่ โอ้ยอ่ะ ช่างเดชใช้แบบขวด2 ลิตรนะเนี่ยโอ้ย โหยัวเยี่ยยัวเยี่ยเลยนี่ แน่นๆเลยดู แน่นขวดครับ โอ้ยดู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  เขาแน่นขวดโอ้โห มา มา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 ดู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  โอ้ย ร่อนเหงื่อสกหมดครับนี่เห็นไหมสดๆครับอุ้ยโดดกล้องมังก็มีเดี๋ยวช่างเดชเก็บให้ครบเนาะ10 ขวดแล้วเดี๋ยวไปสรุปกันครับว่าเราได้สักเท่าไหร่ ก็มาดูกันนะครับปลาที่ได้ทั้งหมดคลิปนี้ดักขวด10 ลูกครับผมเนี่ย แม่ เอามาล่างให้สะอาด ตัวสวยๆนี่ ปลาซิวปลาทรายปลาสานะครับไส้ เด็กมีใหญ่มีนี่ก็ได้แล้วราวสักน่าจะ2 โลได้อยู่เนาะนี่เนาะ10 ขวดครับ พอได้กับข้าวครับผม กินไม่หมดก็ยังแบ่งขายได้ปลาซิวก็สั่งกันเยอะเหลือเกินนะทุกคน ช่างเดชหาไม่ทันขายอ่ะวันนี้ได้ทั้งผักหมานทั้งปลา ลูกปลาที่เราได้กันมาครับวันนี้จัดหมกปลาซะหน่อยนี่มีทั้งปลาซิวปลาซ่าปลา สร้อยครับผม ใส่เครื่องไป
ใส่เครื่องหน่อยก่อน
แล้วก็
คลุกเคล้าก่อนแล้วค่อยโรยข้างบน
นี่ ต้นหอมผักอีตูเนาะ เราจะทำการหมกใบตองครับ แล้วอย่างนี้ทำไงลูกพี่ขลุกเหรอ
เขา
แม่ความจริงน่าโดนกันสดๆอย่างนี้เลยไหมเนี่ยไม่ต้องมกกันนะ <laughs> โอ้ย สูตรนี่ของลูกผีใช้น้ำพริกแกงเนาะ
ใช่ใช่
มา
คลุกให้ทั่วก่อนแล้วก็ใบตอง
ใส่ใบตองห่อเนาะ
ใช่ครับ
อย่างนี้ได้ยัง
ได้ได้ได้เราใบตองอีกทีหนึ่งก่อน
ได้แล้วนะ อ้าวสวยงาม
ใบตองห่อแล้วก็เอานี้โปะข้างบน
โอเค หอมปลาร้า หมกแบบบานๆครับ นี่ โอ้ย มา เรียบร้อย หนึ่งห่อ เตรียมไฟอ่อนๆ ครับ วาง วาง เอา ย่างไฟอ่อนๆ โอ้ย หอมสงาดไปแล้วครับนี่ สุกเรียบร้อยทุกคน หมกปลาซิวครับ หมกปลาซิว หมกปลาทราย หมกปลาซ่า หมกปลาสร้อย ดูกันหน่อย แหม ร้อนๆ กุนๆ ว้าว นี่ โอ้ ฟันขึ้นกุนๆ เลยทุกคน แหม นี่ หอมปลาร้า หอมผักอีตู่ มากล้องเดินหน้ามาใกล้ๆ หน่อย มา มา มากินข้าวครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ช่างเล็กด้วยครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย